สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในหัวข้อจะเรียกได้ว่าก็น่าจะเป็นหัวข้อของกระบวนสุดท้ายในกระบวนการของการทำงานของ เอช อาร์ แล้วนะคะ นั่นก็คือในหัวข้อของการออกจากงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ เรามาดูความหมายของการออกจากงานกันก่อนนะคะ การออกจากงานก็คือการที่พนักงานหรือเจ้าหน้าที่ของเราพ้นสภาพการเป็นพนักงานขององค์กรของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งจากการที่เขาพ้นสภาพนั้นก็จะส่งผลให้เขาหมดสิทธิในทุกๆสิ่งที่เขาเคยได้รับจากองค์กรนะคะ หรือจากหน่วยงานของเรานั้นตลอดไปเลยค่ะ เมื่อเราได้ทราบความหมายกันแล้ว ต่อมาเรามาดูรูปแบบนะคะว่าในการออกจากงานนั้นมีรูปแบบใดบ้าง ก็จะมีด้วยกันประมาณ ห้า รูปแบบหลักๆนะคะ ที่เราพบกันอยู่ในปัจจุบัน เราไปดูกันเลยค่ะ มาดูรูปแบบแรกกันเลยค่ะ การปลดออกจากงานหรือที่เรียกว่า lay off นะคะ เป็นการให้พนักงานออกจากงานโดยไม่มีกำหนดและงดจ่ายเงินเดือนหรือค่าตอบแทนต่างๆนะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสาเหตุหลักๆของการปลดออกจากงานไม่ได้เกิดจากตัวพนักงานค่ะ แต่เกิดจากตัวบริษัทและสภาพแวดล้อมเองนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆก็จะเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งคำว่าสิ่งแวดล้อมในที่นี้ไม่ได้หมายถึงสภาพอากาศนะคะ แต่หมายถึงสภาพเศรษฐกิจนะคะที่มันตกต่ำและบริษัทเองก็ไม่สามารถที่จะจ้างคนได้จำนวนเท่าเดิม จึงจะต้องมีการปลดพนักงานออกนั่นเอง เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านกลยุทธ์ของบริษัทหรือว่านโยบายของบริษัท บริษัทอาจจะมีนโยบายที่ทำให้ตัวองค์กรนั้นมีขนาดที่เล็กลง ก็จำเป็นจะต้องมีการนำพนักงานออก หรือว่าอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยี มีเทคโนโลยีที่ทันสมัยและพัฒนาก้าวหน้า บริษัทเองก็อาจจะนำเทคโนโลยีนั้นเข้ามายังบริษัท และก็กลายเป็นว่าตัวเทคโนโลยีสามารถทำงานแทน ให้กับบุคคลได้ ดังนั้นบริษัทเองจึงมีการประหยัดงบประมาณโดยการอาจจะต้องมีการ lay off พนักงานออกนั่นเอง แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าในธุรกิจบริการของเรามีการศึกษามากมายและมีหลายบริษัทพยายามที่จะเอาเทคโนโลยีพยายามที่จะเอา robot นะคะมาทดแทนพนักงานในการให้บริการลูกค้า แต่ก็ต้องบอกเลยว่า robot ไม่มีความรู้สึก robot ไม่สามารถที่จะบอกถึงความรู้สึกของลูกค้าได้ในขณะที่ให้บริการ ดังนั้นแน่นอนค่ะว่าบุคคลก็ยังเป็นสิ่งที่สำคัญในงานบริการอยู่ค่ะ นอกจากนี้ก็อาจจะมีสาเหตุมาจากการรวมกิจการนะคะ เมื่อกิจการหนึ่งกิจการใดนะคะ อาจจะ มีสองสภาวะค่ะในเรื่องของการรวมกิจการ ธุรกิจอาจจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วก็เห็นโอกาสว่าหากเราควบรวมหรือรวมกิจการกับธุรกิจหรือบริษัทอื่น มันจะทำให้ธุรกิจของเราเติบโตขึ้น หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการรวมการรวมธุรกิจอันเนื่องมาจาก สภาวะเขาเรียกว่าไม่คล่องนะคะของตัว ธุรกิจหรือว่าองค์กรจึงจะต้องมีการรวมกับตัวธุรกิจหรือองค์กรอื่นนะคะเพื่อที่จะให้บริษัทนั้นสามารถคงอยู่ได้ดังนั้นเมื่อรวมกิจการแล้วอาจจะต้องมีการปลดพนักงานออกหรือ lay off นั่นเองค่ะซึ่งในส่วนของรูปแบบการปลดออกจากงานนั้นก็มีหลักๆนะคะอยู่ด้วยกันอยู่สองรูปแบบนะคะอาจจะเป็นการเลิกจ้างหรือว่าปลดออกจากงานชั่วคราวหรือว่าอาจจะเป็นการเลิกจ้างหรือการปลดออกจากงานโดยถาวรนั่นเองในส่วนของการเลิกจ้างชั่วคราวนะคะอาจจะมีมาในรูปแบบของการแบ่งงานการแบ่งงานในที่นี้หมายความว่ายิ่งในยุคปัจจุบันยุคโควิดนะคะ พนักงานจริงๆแล้วบริษัทก็อยากจะเก็บพนักงานไว้ค่ะแต่ด้วยไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะอย่างเช่นโรงแรมก็ไม่สามารถที่จะจ้างพนักงานได้นะคะดังนั้นเนี่ยอาจจะมีการปลดชั่วคราวหากโรงแรมเปิด โรงแรมเปิดเมื่อไหร่นะคะก็จะว่าจ้างลูกจ้างของเรานั้นกลับมานะคะหรือว่าจะใช้ในลักษณะของพนักงานชุดนี้มาทำงานสามวันพนักงานอีกชุดหนึ่งมาทำงานสี่วันสลับกันไปหรือว่าจะใช้ในลักษณะของการแบ่งงานให้เท่ากันหมายความว่าก็มาทำงานปกตินะคะแต่ว่าชั่วโมงการทำงานก็จะน้อยลงนะคะแล้วก็มีงานในการทำงานที่น้อยลงถูกแบ่งสรรปันส่วนกันอย่างเท่าเทียมนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะต่อให้ได้รับเงินเดือนก็อาจจะน้อยลงอย่างเช่นในช่วงที่ผ่านมานะคะโรงแรมหลายๆโรงแรมเนี่ย ว่าจะปลดพนักงานออกนะคะเป็นลักษณะของชั่วคราวนะคะ ก็จะงดให้เงินเดือนนะคะหรือว่าถ้าเกิดมาทำงานนะคะก็อาจจะให้เงินเดือนได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่หน่วยงานที่จะทำข้อตกลงกับพนักงานนั่นเองอ่าหรือว่าจะใช้อีกระบบหนึ่งการใช้หลักอาวุโสอันนี้นะคะก่อนหน้านี้ในเรื่องของแบ่งงานเนี่ยอาจจะทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันถ้าเกิดใช้หลักอาวุโสนะคะหรือที่เรียกว่า seniority in layoff นะคะ seniority ก็คืออาวุโส ถ้าเกิดใช้ลักษณะนี้ก็คือให้คนที่มีความอาวุโสนะคะได้ตัดสินใจนะคะว่าจะ การพักงานนั้นจะเป็นในลักษณะแบบไหนนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของการออกจากงานในรูปแบบที่สองค่ะการไล่ออกจากงานหรือเรียกว่า fire นะคะ fire ก็คือการไล่พนักงานออกนั่นเองนะคะก็คือการให้พนักงานออกจากงานโดยไม่กำหนดและงดจ่ายเงินเดือนทั้งสิ้นซึ่งต้องบอกเลยว่าการไล่ออกนี้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่บริษัทหรือองค์กรไล่ออกสาเหตุหลักๆเกิดมาจากพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการขาดความสามารถไม่สามารถปฏิบัติงานได้ขาดประสิทธิภาพในการทำงานประพฤติตนไม่เหมาะสมอ่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพฤติกรรมโดยส่วนตัวหรือว่าพฤติกรรมทางสังคมนะคะการทุจริตในการปฏิบัติงานหรือ พนักงานของเราอาจจะไปถูกดำเนินคดีใดๆก็แล้วแต่ต้องโทษจำคุกก็จะต้องมีการไล่พนักงานออกและจริงๆแล้วในแต่ละสถานประกอบการก็อาจจะมีสาเหตุในการไล่พนักงานออกที่แตกต่างกันนะคะแต่นี้ก็จะเป็นสาเหตุหลักๆนะคะว่าทำไมองค์กรถึงไล่พนักงานออก เรามาดูกันหน่อยค่ะ การไล่พนักงานออกนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆบริษัทจะสามารถไล่พนักงานออกไปได้นะคะทุกคน มันจะต้องมีการจัดการอย่างแยบยลแล้วก็การวางแผนด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไล่ออกโดยไม่สมเหตุสมผล หรือว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีพนักงานคนนั้นเพื่อให้ออกจากงานแล้ว แล้วก็ถือได้ว่าผิดกฎหมายแรงงานค่ะทุกคน ดังนั้นเรามาดูในเรื่องของหลักการบริหารการไล่พนักงานออกนะคะจำไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้ผิดระเบียบไม่ได้ผิดกฎขององค์กรหรือบริษัทที่เราทำงาน เขาไม่มีสิทธิ์ไล่เราออกนะคะ ดังนั้นเรามาดูกันนิดนึงค่ะว่าการที่เขาจะไล่เราออกนั้น เขาจะต้องมีการพิจารณาอะไรบ้างค่ะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะ องค์การหรือว่าองค์กรไม่ควรไล่พนักงานออกด้วยเหตุผลที่ว่า เหยียดสีผิว ดูในเรื่องอายุ เชื้อชาติ ศาสนา เพศ แหล่งกำเนิดเหล่านี้ เราไม่สามารถใช้เหตุผลดังกล่าวได้ ต้องบอกเลยว่าเหตุผลเหล่านี้นะคะ เป็นเหตุผลระดับสากลเลยนะคะ ยิ่งในทางโซนยุโรป ทางโซนอเมริกา หากว่าเราไล่พนักงานออกด้วยสาเหตุนี้ แน่นอนค่ะ บริษัทถูกฟ้องร้องได้เลย ข้อที่สอง องค์กรจะต้องมีกฎระเบียบที่เป็นลายลักษณ์อักษรว่าด้วยระเบียบวินัยการปฏิบัติหน้าที่ แน่นอนค่ะ องค์กรทุกองค์กรจะต้องมีระเบียบให้พนักงานนะคะ ได้ปฏิบัติตามเขาจะต้องรับรู้รับทราบนะคะว่าในการที่เขาจะปฏิบัติหน้าที่ในองค์กรเหล่านี้นะคะ ในองค์กรของเรา เขาจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง หากฝ่าฝืนกฎเขาจะต้องได้รับการทำโทษอย่างไร อันนี้เมื่อมีกฎแล้วก็จะต้องชี้แจงให้พนักงานทุกคนรับทราบอย่างทั่วถึงนะคะ ข้อที่สาม การไล่ออกเพราะผลงานต่ำกว่ามาตรฐานจะต้องมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ต้องบอกก่อนว่าหากเราจะไล่ใครออกด้วยเหตุผลว่าเขาทำงานไม่ได้ ไม่ใช่ว่าเขาทำงานไม่ได้ครั้งแรกแล้วเราจะให้เขาออกเลยก็ไม่ใช่นะคะ เราจะต้องมีการเปิดโอกาสให้พนักงานได้ พัฒนาตนเอง นั่นหมายความว่าเมื่อเราประเมินแล้วเขาไม่สามารถทำงานได้ตรงตามเป้าหมาย ก็จะต้องมีการพูดจานะคะ มีการพูดคุย แล้วก็มีการพยายามที่จะพัฒนาศักยภาพของพนักงานคนนั้นให้สามารถทำงานได้ และหากในที่สุดแล้วเขาไม่สามารถพัฒนาได้จริงๆ หลังจากที่ทางหน่วยงานหรือองค์กรได้พยายามแล้ว อันนี้ก็อาจจะต้องถึงขั้นของการให้พนักงานออกนั่นเอง การไล่พนักงานออกจะต้องดำเนินการอย่างรอบคอบแน่นอนค่ะ อย่างที่บอกค่ะ ไตร่ตรองให้ดี วิธีการจะต้องถูกต้องนะคะ รอบคอบมีหลักฐานชัดเจน การไล่ออกเนื่องจากพนักงานประพฤติผิดวินัยจะต้องมีพยานหลักฐานที่ชัดเจน ทั้งพยานบุคคลและเป็นพวกพยานสิ่งของนะคะ นอกจากนี้ผู้บริหารเองนะคะ เมื่อมีการไล่พนักงานออกแล้ว จะต้องมีการชี้แจงให้พนักงานคนอื่นๆในองค์กรได้รับทราบด้วยว่าบุคคลนั้นออกไปด้วยสาเหตุและเหตุผลอะไร อันนี้ก็จะเป็นหลักการบริหารการไล่พนักงานออกอย่างคร่าวๆค่ะ ต่อมาเรามาดูกันหน่อยค่ะว่าในการจะไล่พนักงานออกนั้นมีขั้นตอนอย่างไรนะคะ ขั้นตอนแรกเลยอย่างที่บอกค่ะ คนทำผิดบางครั้งทำผิดโดยไม่เจตนา โดยไม่ตั้งใจ เราก็จะต้องมีโอกาสให้กับเขาค่ะ หนึ่งจะต้องมีการทำการตักเตือนด้วยวาจาก่อนที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดหรือขั้นสุดท้าย ต้องมีการเมื่อเราตักเตือนด้วยวาจาแล้วนะคะ ถ้าเกิดขั้นสุดท้ายไม่ไหวจริงๆ ต้องตักเตือนด้วยเอกสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรให้ทราบทั่วกัน หลังจากนั้นนะคะ หากท้ายที่สุดแล้วทางบริษัทตัดสินใจว่าจะไล่พนักงานออก ก็จะต้องมีการทำการตรวจนะคะว่าพนักงานนั้นมีอะไรติดค้างอยู่กับบริษัทบ้าง มีทรัพย์สินส่วนใดเสียหายจากการกระทำของพนักงานคนนั้นหรือเปล่า หากไม่มีอะไรติดค้าง ไม่มีพันธะใดๆ ก็สามารถที่จะไล่พนักงานคนนั้นออกได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ ณ วันนี้ด้วยเทคโนโลยีที่พัฒนาไปอย่างไกลนะคะ เราเองเรามักจะมีรหัสในการเข้าถึงข้อมูลหรือว่า เข้าถึงส่วนต่างๆขององค์กรเราอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นก็จะต้องมีการเปลี่ยนรหัสความปลอดภัยที่เคยใช้โดยพนักงานผู้นั้น นอกจากนี้เวลาที่คนเราถูกไล่ออกย่อมไม่พอใจอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นตัวองค์กรเองก็จะต้องเตรียมพร้อมกับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นจากการกระทำของพนักงานผู้นั้นหมายความว่าถ้าเกิดไม่พอใจแล้วเขาไปหาเหตุผลในการฟ้องร้องบริษัทอันนี้บริษัทก็จะต้องเตรียมตัวไว้เช่นเดียวกัน อ่า หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในเรื่องของอธิบายถึงสาเหตุและเหตุผลในการไล่พนักงานคนนั้นออก และต้องให้ทนายต้องบอกเลยนะคะว่าแต่บริษัทแต่ละบริษัทนั้นมีนิติกรหรือมีทนายความนะคะในการที่จะดูแลในเรื่องนี้ดังนั้นท้ายที่สุดแล้วนะคะทางด้านฝ่ายกฎหมายของบริษัทก็จะเข้ามาดูแลนะคะในเรื่องของการไล่พนักงานออกให้ถูกต้องตามกฎหมายและไม่ส่งผลเสียกับบริษัทนั่นเองค่ะ เข้าสู่ในส่วนที่สามค่ะ ส่วนแรกบอกไปแล้วในเรื่องของการปลดพนักงาน lay off อันนี้นะคะ ปลดพนักงานเนื่องจากสาเหตุมาจากบริษัท ในขณะที่การไล่ออกหรือ fire นะคะ fire ก็คือจะเป็นลักษณะของการไล่พนักงานออกด้วยเหตุผล ที่เกิดจากตัวพนักงาน ต่อมาการลาออกหรือเรียกว่า resignation นะคะ การลาออกนี้เกิดจากการที่พนักงานนั้นนะคะ ประสงค์หรือตัดสินใจที่จะลาออกจากการเป็นพนักงานโดยสมัครใจด้วยเหตุผลของเขาเอง เราลองมาดูกันสิคะว่ามันมีสาเหตุอะไรบ้างนะที่ทำให้ คนลาออก ยกตัวอย่างเช่นนโยบายและการบริหารงานขององค์กร ต้องบอกเลยนะคะ เวลาที่เราทำงานนั้น นโยบายหรือการบริหารงานอาจจะเปลี่ยนตามช่วงเวลาตามช่วงสถานการณ์ ดังนั้นหากณจุดหนึ่งพนักงานไม่สามารถปรับตัวได้หรือไม่ยอมรับในในนโยบายก็มีสิทธิ์ที่จะลาออกค่ะ นอกจากนั้นผู้บังคับบัญชาแน่นอนค่ะ บางครั้งความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันระหว่างตัวพนักงานและผู้บังคับบัญชาก็อาจจะส่งผลให้พนักงานตัดสินใจลาออกได้ ค่าตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือน ค่าจ้าง สวัสดิการต่างๆ หากไม่ตอบโจทย์พนักงาน ก็อาจจะเป็นที่มาให้เขาตัดสินใจที่จะลาออกและย้ายไปบริษัทอื่นก็ได้ค่ะ สภาพแวดล้อมในการทำงาน วัฒนธรรมการทำงาน สังคมที่อยู่ตรงนั้น ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน สภาพแวดล้อมทางกายภาพ รวมไปถึงเจ้านายหัวหน้าหรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นลักษณะทางสังคมของในที่ทำงานนั้นอาจจะส่งผลค่ะ เรียกว่าส่งผลมากเลยทีเดียวนะคะ กับการที่บุคคลคนหนึ่งจะลาออก ลักษณะงานที่ทำ ลักษณะงานที่ทำอาจจะไม่ตอบโจทย์ อ่า ไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตัวบุคคลหรือพนักงาน ก็เขาอาจจะลาออกเพื่อไปหาสิ่งที่มันตอบโจทย์ตอบ อ่า สามารถที่จะ อ่า สร้างอนาคตให้กับตัวเขาก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นเหตุผลส่วนบุคคลยกตัวอย่างเช่น บางคนโดยเฉพาะนักศึกษาจบใหม่นะคะ เมื่อจบไปแล้วไปทำงานและท้ายที่สุดบอก และท้ายที่สุดก็มีความรู้สึกว่า เออ ตัวเองอยากไปเรียนต่อ ก็อาจจะลาออกเพื่อไปศึกษาต่อ หรือว่าบางคนลาออกเพราะว่าเกิดอาการป่วย บางคนลาออกเพราะว่าไปประกอบธุรกิจไปประกอบกิจการ หรือว่าเปลี่ยนสายงาน หรือว่าอาจจะต้องลาออกไปเพื่อดูแลบิดามารดาก็มีได้หลายร้อยเหตุผลสำหรับคนคนหนึ่งที่จะลาออกแต่ท้ายที่สุดก็คือการลาออกหรือ resignation นั่นเอง เรามาดูกันสักหน่อยค่ะว่าการลาออกของพนักงานคนหนึ่งค่ะมันส่งผลกระทบอย่างไรบ้างกับองค์กร แน่นอนค่ะว่าต้องส่งผลกระทบทางด้านการเงินแน่นอน เพราะว่าการที่บุคคลคนหนึ่งถูกเรียกว่าลาออกด้วยตนเองนะคะ บริษัทจะต้องมีค่าใช้จ่ายในการมอบให้กับบุคคลคนนั้น ค่าตอบแทนต่างๆ ไม่ว่าทั้งค่าจ้างเงินเดือน บำเหน็จบำนาญตลอดจนค่าใช้จ่ายในการสรรหาบุคคลใหม่ ดังนั้นก็สิ้นเปลืองเงินพอสมควรเลยในการที่บุคคลคนหนึ่งจะต้องลาออกนะคะ นอกจากนี้ยังมีผลกระทบทางด้านกำลังคน แน่นอนค่ะว่าเมื่อเราเมื่อพนักงานลาออกเราก็จะต้องเสียกำลังคนไป โดยเฉพาะหากเราเสียกำลังคนที่มีศักยภาพหรือมีความรู้มีความสามารถมากๆ ต้องบอกเลยว่าบริษัทเดือดร้อนแน่นอนค่ะ ไม่มุมใดก็มุมหนึ่งนะคะ และท้ายที่สุดค่ะมีในเรื่องของผลกระทบทางด้านภาพลักษณ์แน่นอนโดยเฉพาะนะคะต้องบอกเลยว่าย้ำว่าโดยเฉพาะองค์กรที่มีพนักงานลาออกอย่างต่อเนื่องและจำนวนมาก เพราะอะไรคะ เพราะมันสะท้อนให้เห็นเลยค่ะว่าในองค์กรอาจจะมีในเรื่องของสภาพแวดล้อมการทำงานที่ไม่โอเค สภาพสังคมวัฒนธรรมขององค์กรนั้นเป็นอย่างไรนี่จะเป็นคำถามที่คนในสังคมก็จะโจษจันกันนะคะ แล้วก็มันก็จะส่งผลให้ ในเรื่องของการรับสมัครพนักงานใหม่ หากพนักงานหรือว่าบุคคลรู้ว่าบริษัทนี้มีจำนวนคนที่ลาออกเป็นจำนวนมาก ก็อาจจะมีความเกรงกลัวหรือว่ามีความแบบประหม่าสักนิดนึงในการที่จะตัดสินใจไปสมัครงานกับบริษัทนี้นั่นเองค่ะ และเข้าสู่ในส่วนของรูปแบบที่สี่ และรูปแบบที่ห้า ของการออกจากงานค่ะ รูปแบบที่สี่ ก็คือการเกษียณหรือว่า retirement นะคะ และรูปแบบที่ห้า การตายค่ะ death นะคะ ซึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ การเกษียณนะคะ retirement อันนี้เป็นลักษณะของการเลิกจ้างพนักงานเนื่องจากอายุของพนักงานนั้นถึงเกณฑ์อายุงานที่กำหนดแล้วค่ะ ในประเทศไทยโดยส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปี ผลประโยชน์ที่บริษัทจะให้แก่บุคคลที่เกษียณอายุก็ตามข้อตกลงนะคะ จริงๆแล้วเวลาที่เราเข้าทำงานที่ใดที่หนึ่งนะคะ เราจะทราบอยู่แล้วว่าเมื่อเราเกษียณนั้นเราจะได้ผลประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ อันนี้ก็บริษัทก็จะจัดสรรให้ตามข้อตกลงต่างๆนั่นเองค่ะ หรือว่ามาในส่วนที่ห้าค่ะ การออกจากงานในรูปแบบของการตาย ซึ่งต้องบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่เป็นเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ หรือว่าไม่มีใครคาดคิดให้เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งการเสียชีวิตของพนักงานด้วยสาเหตุต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นการหลับแล้วก็ไม่ตื่นนะคะ หรือว่าด้วยการเป็นโรคต่างๆนะคะ ย่อมทำให้พนักงานคนนั้นนะคะ พ้นสภาพหรือไม่ได้เป็นพนักงานโดยปริยายเลยนะคะ ซึ่งในเคสนี้ทางบริษัทเองก็จะมีสวัสดิการต่างๆนะคะ ที่ให้การช่วยเหลือนะคะ ซึ่งแต่ละบริษัทก็จะแตกต่างกันออกไป นี่ก็เป็น ห้า รูปแบบหลักๆของในเรื่องของการออกจากงานนะคะ โดยสรุปแล้วนะคะ หนึ่ง ก็คือการปลดออกจากงาน สอง นะคะ การปลดออกจากงานย้ำอีกรอบนะคะ lay off สอง ในเรื่องของการไล่ออก fire นะคะ สาม การลาออก resignation นะคะ สี่ การเกษียณ retirement ห้า การตายนั่นเองค่ะ และก่อนจะจากกันไปวันนี้ฝากข้อความสั้นๆไว้ค่ะว่า anyone who says he won't resign four times will เขาบอกว่าใครก็แล้วแต่ค่ะ ที่บอกว่าฉันจะไม่ลาออก ฉันจะไม่ลาออกเป็นเวลาสี่ครั้งด้วยกัน บุคคลคนนั้นจะลาออกแน่นอนค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ